เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าจากคุณตั้ม คุณตั้มเล่าว่า ย้อนไปเมื่อเกือบ10 ปีที่แล้ว ตอนที่ผมยังเป็นวัยรุ่นคึกคะนอง มีโรงพยาบาลร้างชื่อดังแห่งหนึ่ง ในจังหวัดทางภาคใต้ สาเหตุที่ปิดตัวและปล่อยให้รกร้างชาวบ้านละแวกนั้นเล่าว่า ค่ารักษาพยาบาลแพงบ้างก็บอกว่ามีผู้หญิงกระโดดตึกตาย คนไข้โดนผีหลอกบ้าง เลยพากันหนีออกจากโรงพยาบาลเดี๋ยวนั้นเลยสาเหตุไม่ค่อยแน่ชัด แต่ที่แน่ๆ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลบอกว่าที่ตึกด้านหลังเนี่ย มักจะได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้หล่นลงมากระแทกหลังคาตึกด้านล่างบ่อยๆ ในช่วงเวลาเดิมๆเสียงดังมากแต่ก็ไม่ได้สนใจ จนกระทั่ง เคยมีคนเห็นผู้หญิงกระโดดจากระเบียงห้องลงมากระแทกกับหลังคา ตึกชั้นล่างเสียงดังสนั่น แต่มันก็เป็นแค่เรื่องเล่าต่อๆกันมา ที่ก็ไม่มีใครรู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ พอพวกผมได้ยินเรื่องเล่าอะไรแบบนี้ ก็ไปกันเลยของแบบนี้อยากรู้ อยากลองเป็นธรรมดา ตอนนั้นประมาณ6 โมงเย็นได้พวกผมไปกัน5 คน แต่พอไปถึงหน้าโรงพยาบาลกลับโดนยามไล่ออกมา แต่ด้วยความที่อยากรู้จริงๆ ผมเลยถามจากพี่ยามว่าที่ชาวบ้านเขาเล่ามา เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ดูพี่ยามแกก็ชอบเรื่องแบบนี้เล่าเป็นตุเป็นตะ แกเล่าว่า ทุกครั้งที่แกมาเฝ้าเวร แกจะเอาเครื่องเซ่นเข้าไปไหว้ที่ตรงประตูเลื่อน ทางเข้าโรงพยาบาลทุกครั้งมีอยู่วันหนึ่งเกิดลืมเครื่องเซ่นแล้ว ก็เผลอหลับไปในป้อมยาม แต่จู่ๆก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะเสียงเคาะกระจก ดังปึ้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 งเคาะแบบกระจกเทปแตก แต่พอออกไปดูกลับไม่มีอะไร เลยกลับเข้ามาจะนอนต่อ แต่สายตาก็ไปสะดุดกับเงาที่กระจกหน้าต่างบานเกล็ด สะท้อนเห็นเป็นลุงแก่ๆหลังค่อม เดินอยู่ข้างนอกแต่พอออกมาดูก็ไม่มีใคร ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าคงลืมเอาเครื่องเซ่นไปไหว้ และพี่ยามก็เล่าอีกว่าทุกๆวันช่วงบ่ายๆ จะได้ยินเสียงดังตึ้ง เหมือนอะไรหล่นลงมาจากบนตึก กระแทกกับหลังคาข้างล่างจนวันหนึ่ง พี่ยามแกก็ได้เห็นกับตาตัวเองนี่แหละ เป็นผู้หญิงใส่ชุดคนไข้กระโดดลงมา พวกผมดูยามแกเล่าไปเหมือนแกก็เจอมาจนชินแล้ว และพี่ยามแกก็บอกว่าแกไม่กลัว พอเล่าจบพี่ยามก็นัดพวกผมว่า พรุ่งนี้ตอนเที่ยงพวกมึงมาใหม่เดี๋ยวกูพาเข้าไปสำรวจข้างใน ตอนนั้นนี่พวกผมอะดรีนาลีนพุ่งพล่านเลยครับ วันต่อมา พวกผมก็มากันอีกคราวนี้ มากันเกือบ10 คนครับ ตอนนั้นเวลาเที่ยงกว่าๆสิ่งแรกที่เห็นคือ เครื่องเซ่นไหว้หลังประตูเลื่อน พวกผมก็ไหว้กันและบอกว่าไม่ได้มาลบหลู่ แค่มาสำรวจเฉยๆ พี่ยามแกไม่รอช้าเดินไปเปิดสวิตช์ไฟตึกก่อนเลย แต่ตอนนั้นมีเพื่อนผม4 คนกลัวไม่กล้าเข้าไป เชื่อไหมกับข้างนอกแดดเปรี้ยงร้อนมากเหงื่อไหล แต่พอเข้ามาในตัวตึกบรรยากาศกลับเย็นเยือกวังเวง ชวนขนลุกไปทั้งตัว เพราะไฟเปิดติดได้อยู่เพียงไม่กี่ดวง เลยค่อนข้างมืด พี่ยามพาพวกผมขึ้นไปชั้น2โดยใช้บันไดหนีไฟเดินสำรวจไปเรื่อยๆ อยากจะบอกว่าอุปกรณ์ทุกอย่าง ยังวางไว้เหมือนเดิม เพราะแทบไม่มีใครได้เข้ามาเลย พี่ยามพาพวกผมมาห้องห้องหนึ่ง แล้วชี้ไปตรงคราบดำๆแล้วพูดขึ้นว่า เห็นรอยนั่นไหมมันคือรอยเลือดนั่นเอง แต่เคยมีคนว่าเช็ดยังไงก็เช็ดไม่ออก ผมเลยถามยามว่า ห้องนี้ห้องอะไร พี่ยามก็ชี้ไปที่ป้ายที่ตกอยู่ที่พื้น ห้องล้างศพ พอทุกคนเห็นเท่านั้นแหละครับหยุดชะงักทันที และจู่ๆมีเพื่อนคนหนึ่งยืนตัวสั่น ร้องไห้อยู่กับที่ถามอะไรก็ไม่ตอบ พวกผมเลยตัดสินใจกลับออกมาดีกว่า แต่ยังไม่ทันจะลงบันไดเลยก็ได้ยินเสียงดัง ตึ้ง เหมือนอะไรสักอย่าง หล่นลงมากระแทกพื้นอย่างแรงข้างนอก พวกผมทุกคนวิ่งหนีออกมาแบบไม่คิดชีวิต เพื่อนที่ไม่ได้เข้าไปถามว่าตกใจอะไรกัน ผมก็ถามมันว่า มึงไม่ได้ยินเสียงเมื่อกี้หรอ เสียงดังมาก มันกลับบอกว่าไม่ได้ยินอะไรเลย จากนั้นพวกผมก็รีบพากันไปจากที่นี่ทันทีเลยครับ ผมแวะไปร้านข้าว นั่งกินกันหลังจากที่ตั้งสติกันได้ ผมเห็นเพื่อนที่มันร้องไห้ยังนั่งซึมตัวสั่นอยู่ เลยถามมันว่าเป็นอะไรไปเห็นอะไรมา มันบอกด้วยน้ำเสียงสั่นๆว่า ระหว่างที่พวกมึงเดินสำรวจห้องล้างศพอยู่ กูหันไปมองกระจกเห็นพี่ยามแม่งไม่มีหัวว่า พวกผมได้ฟังข้าวแทบพุ่งเลยครับขนลุกแป๊บขึ้นมาเลย จนสุดท้ายได้ผ่านไปแถวนั้นอีกก็คงจริงอย่างที่เพื่อนผมเห็นล่ะครับ ที่นั่นไม่เคยมียามเลยตั้งแต่มันปิดร้างมา นี่ขนาดกลางวันแสกๆนะครับ ถ้าเป็นกลางคืนจะขนาดไหน